มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ เข้ามาแล้วกดตะกร้าให้หน่อยนะจ๊ะ เต็งเต็ง มามามา พี่พลอยสวัสดีสวัสดีค่ะ เธอไม่ไหว
ดูยัง
ยังครับยังไม่ไหน
รีวิวการกลับมาค่ะดีค่ะ ทุกคนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดตะกร้านะ กดตะกร้าให้ด้วยนะจ๋า เพียงสักครั้ง ฉัน ทำไมเดิน <laughs> Welcome to สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
อุ๊ย
อะไร
พี่ซัน
หืม
ในเมื่อมันมา
อุ๊ย
อันนี้แล้ว
ไปไหนอะ
เอามาเหมือนรู้เลยอ่ะ
อ๋อ
ก็คือเธอ
ไคลี่ไง
อ๋อ
เออเออเออ
เดี๋ยวนี้ติดอาหารเสริมพี่แต่มากเลยอะกูงงดอกอร่อยมาก
เป็นมาดงมาดาม วันนี้น้องมาแป๊บเดียวเพราะมีประกวดนพมาศ ใคร
ตรงนี้มีปลั๊กปะเพื่อน มีปะ
ตรงไหน
เนี่ยตรงที่เรานั่ง
ตรงนู้นน่ะ เอ่อ หลัง
ไกลเลยเหรอ
ใช่
เนี่ย
ปลั๊กสามตาอยู่ไหนล่ะ
เมื่อกี้ไงหนูเสียบไว้อยู่
ขอขอด้วยได้ไหม
จะได้ขายของไหมทุกคนค่ะเข้ามาแล้วกด
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
สินค้าในตะกร้าให้ด้วยนะจ๊ะ Just a little and hold เธอเพียงสักครั้ง กดตะกร้าช่วยกันเร็วเร็ว ซื้อแล้วจ่ายแล้วขอบคุณค่ะ ขอกำลังใจในการประกวดหน่อยสู้ๆนะ เอามงมาให้ได้นะจ๊ะ
อืม
ก็รอ
สองเดือน
วันนี้เรามีหน้ามา ซี ทู มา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  ตอนนี้ปักน้ำพริก ตาแดงปลาทูเปียกอยู่ ใครที่เข้ามาแล้วกดตะกร้าให้ด้วยนะจ๊ะ ได้ ตอนนี้อยู่ภูเก็ตค่ะ น้ำพริกอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ สั่งได้เลย น้ำพริกหนังไก่รสต้มยำก็อร่อย ปลาสลิดก็อร่อย ต่อสองต่อสอง
รู้สึกดี
เรียนปอโทอยู่ที่ไหน อยู่ที่มสวค่ะ แต่ว่า ตอนนี้ไม่ค่อยขยันเลย คิดที่ไม่ได้
อืม
คิดที่ไม่ได้ ไม่ได้เลยอ้า เจอกันครับ สี่พันที่นั่ง
ของมันไม่อะไร
น้องอยู่ในห้องค่ะ มันนี่มานั่งเล่นกับเพื่อนค่ะ
อยู่ ไม่ส่งกระทะแอร์หน้าหนึ่ง
จำได้คือคิดหน่อย ไปงาน หกโมง
อะไร ซื้อแค่ก่อน
ทุกคนครับเข้ามาอย่าลืมกดตะกร้าให้ด้วยนะจ๊ะติงๆ
ที่โอนให้หน่อยนะก็คือ
กดตะกร้าแล้วอย่าลืม
ก็อยู่ ก็
ชำระเงินให้ด้วยนะ
อยู่ให้หน่อย
ถึงที่ต้อง นี่กี่โมงละ ห้าโมง จะห้าโมงแล้ว <laughs>
ที่ตกลงมาได้เลย
คิดที่ไม่ได้เลย
อยู่
ฉันใจสั่นที่มันตึกตึก เริ่มงานเริ่มเวลาไหนคิดว่าน่าจะประมาณหกโมงนะคะ ทำลายเธอ ไม่ได้ไปลอยกระทงค่ะ วันนี้อยู่ภูเก็ต วันนี้ final ภูเก็ต โปรดอย่าถามเรื่องส่วนตัวนะคะ ครับ วันนี้น่าจะมีไลฟ์สดผ่านช่องแกรน
โอนอันนั้น
แกรนทีวี
เธอจะโอนให้เขาใช่ไหม
ใช่
อันเอา
หรือพี่โอนให้เขาดีกว่าไหม
ที่ไม่ได้เลย
ไม่ไม่ไม่คือโอนไปเลขบัญชีเลขบัญชีเธอพร้อมเพย์
อ้าอ้า
ศูนย์เก้าสอง
จะมันตึก
แล้วก็
แปดสามสี่
แล้วก็
ศูนย์เจ็ดแปดสาม
คิดที่ไม่ได้เลย
เธอรวมเท่าไหร่ รวมกันรวมกัน อ้าวไม่ใช่ ศูนย์เก้า
งานจัดที่ภูเก็ตนะคะ
สอง
วันนี้ final ภูเก็ตค่ะ
แปดสามสี่
เจ็ดเจ็ดแปดสาม
อ่า
ใจสั่นก็มันตึกตึก ธรรมชาติ อุ๊ย อันนี้มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ศูนย์เก้าสาม
เอาแล้วจะปัดดูได้ยังไงว่า
อืม
เอ้า ทำไงวะ
ศูนย์เก้าสี่สี่แปดสามแปดเจ็ด
ทำไม่ได้อ่ะ
ศูนย์เก้าสี่ สี่
เดี๋ยวอีกห้านาทีไปแล้ว สั่งมามีชำระแล้วขอบคุณครับ
พี่มันมีหาดใหญ่เก้านาที
โอเคทุกคนไปดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่เนาะ
ห้าแปด
เดี๋ยวมาคุยกันใหม่ดีกว่า เดี๋ยวพัดไปแต่งตัวแล้ว
นะ
ขอบคุณนะคะใครที่กดตะกร้าให้ ขอบคุณมาก
อืมคิดดูได้เลย
มันต้องโอนเงินใช่ไหม